สวัสดีครับผมแจ็คสามเหลี่ยมออโต้นะครับวันนี้จะมาพาชมรถ Toyota Fortuner นะครับ 3.0V ปี 2014.15 นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 3,000 นะครับผมตัวรถก็จะมีเป็นแต่งแม็กมานะครับเป็นแม็ก 6 แฉกสีดำนะครับผมเป็นขอบ 20 นะครับสวยมากเลยคันนี้แต่งแม็กมาแล้วเรียบร้อยนะครับกระจกก็เป็นมีไฟเลี้ยว อยู่ด้านข้างด้วยนะครับส่วนด้านในก็จะเป็น โทนเบาะหนังสีดำนะครับเบาะฝั่งคนขับก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับผม ไมล์คันนี้ไมล์น้อยมากนะครับเดี๋ยวจะให้ดูไมล์กันเลยนะครับกุญแจก็จะเป็นเสียบสตาร์ทได้เลย ไมล์คันนี้วิ่งแค่ 66,751 กิโลเท่านั้นนะครับผมไมล์น้อยมากเรียกว่าน้อยไมล์น้อยมากนะครับรถคันนี้ปี 2014.15 นะครับข้างในก็จะเป็นมีกล้องหลังให้ด้วยนะครับผมกล้องหลังเวลาถอยนะครับกระจกปรับไฟฟ้า เป็นปุ่ม central lock นะครับเบาะข้างในตัวหนังสีดำสวยมากส่วนด้านหลังก็จะเป็นกว้างมากนะครับ ตัวนี้เป็นรถ7ที่นั่งนะครับผมเหมาะสำหรับการไปเที่ยวเป็นครอบครัวนะครับผมให้ดู ข้างในกันเลยเบาะโทนสีดำสวยมากนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นเบาะ พับเก็บได้นะครับเบาะข้างหลังก็จะเป็นประมาณ นี้นะครับใส่ของ ได้เยอะนะครับเบาะก็จะพับเก็บแบบนี้ได้ มีกล้องถอยด้วยนะครับคันนี้สวยมากเป็นรถปี 2014.15 นะครับ ให้ดูรอบตัวรถกันเลยนะครับ คันนี้เป็นรถไมล์น้อยมากไมล์แค่ 60,000 กว่าโลเท่านั้นนะครับผมToyota Fortuner 3.0V คันนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ลงแม็กสีดำมาอย่างสวยนะครับแม็กขอบ 20 นะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับราคาคันนี้ก็อยู่ราคาเงินสดตัดโปรอยู่ที่ 749,000 บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ 0813925051 เบอร์แจ็คนะครับติดต่อเข้ามาได้ที่ 0813925051 นะครับ งวดคันนี้ก็จะผ่อนเริ่มต้นแค่ประมาณ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับเพราะว่ามันจะมี ช่วยผ่อนคนละครึ่งคือช่วยผ่อนครึ่งหนึ่งนานครึ่งปีเลยนะครับผมงวดปกติก็อยู่ประมาณ 13,000 กว่าบาทนะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์ 0813925051 นะครับเบอร์แจ็คนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ 2.79 เท่านั้นนะครับผมเลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกแจ็คสามเหลี่ยมออโต้ครับสวัสดีครับ
เพื่อให้รถสวยๆ ไปอยู่บนหน้าจอของคุณกดที่ Subscribe ได้เลยครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้กดเลยครับ กดเลย กดหรือยังครับ ถ้ากดแล้วขอบคุณมากครับ